สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำรถสองคันนะครับ จะพามาดูรถที่ลูกค้าจองแล้วสั่งเก็บงานนะครับ คันหนึ่งนะครับ ติดลิฟต์เพิ่มเติมคันหนึ่งไม่ได้ติดลิฟต์นะครับ เรามาดูสองคันว่าเก็บงานสวยแค่ไหนนะครับ สำหรับทางร้าน ลูกค้าสั่งเก็บงานสีทั้งคันนะครับ คันแรกจะเป็นโทนไอรอนแมนนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้โทนส้มนะครับ โทนแดงโทนดำนะครับ แบบไอรอนแมนก็จัดให้นะครับจัดให้ เป็นตู้สิบบานทั้งสองคันนะครับ อีกคันหนึ่ง มาแนวสีม่วงนะครับม่วงดำชมพูนะครับแล้วก็เทาเสริมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถตู้สิบบานนะครับ อยากให้เราเก็บงานสวยๆแบบนี้แต่งสวยๆแบบนี้นะครับ ทักถามเข้ามาได้นะครับทักถามเข้ามาได้ เก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับตู้ จุดไหนเสียหายผุพังนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางขอบประตูนะครับขอบตู้นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งตู้นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งตู้ มีการติดกล้องถอยหลังเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับรถนะครับที่สั่งเก็บงานนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ รถเก็บงานทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าบอกว่า อยากได้ลิฟต์ท้ายด้วยนะครับอยากได้ลิฟต์ท้ายด้วยจัดให้นะครับจัดให้นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเข้ามาคุยนะครับตอนนี้รถตู้แห้งนะครับ ยังพอมีเหลือให้จับจองนะครับยังพอมีเหลือให้จับจองนะครับ สนใจยังไงนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่หรือว่าปีใหม่นะครับ ใครหยุดนะครับไม่ได้ไปไหนเดินทางมาดูรถที่ร้านได้นะครับ มาจอดข้างนอกฝุ่นจะเยอะนิดนึงนะครับฝุ่นจะเยอะนิดนึงนะครับ สำหรับสองคันนี้เป็นฮีโน่นะครับ เอฟ จี แปด เจ ทั้งคู่นะครับ เอฟ จี แปด เจ ทั้งคู่เรายังมีเหลือนะครับ เอฟ จี แปด เจ และ เอฟ จี หนึ่ง เจ นะครับ ยังพอมีเหลือนะครับยังพอมีเหลือ แต่งสวยๆแบบนี้นะครับมีสเกิร์ตล่างนะครับหมวกบนนะครับจอนข้างนะครับ แล้วก็สีตู้นะครับเข้ากับหมวกเข้ากับสเกิร์ตล่างนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ มาดูที่ร้านนะครับมาไม่ถูก พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับใน Google Map นำทางมาได้เลยนะครับนำทางมาได้เลย สำหรับรถนอกลานนะครับมีบางคันก็ติดจองบ้างบางคันยังว่างอยู่นะครับ สนใจรถอะไรนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายหรือนะครับ เข้าไปพูดคุยนะครับใน Line แอดหรือเพจ inbox นะครับ ลูกค้าทักถามใน YouTube นะครับบางครั้งเราตอบไปแล้วนะครับบางทีเลยไปสองเดือนลูกค้าเพิ่งมาตอบกลับนะครับก็แนะนำนะครับ พิมพ์คุยใน Line แอดหรือว่าในเพจร้านนะครับค้นหานะครับ ใน Facebook นะครับว่ารถบรรทุกดีๆนะครับค้นหาได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปในเพจนะครับพูดคุยทักมาใน inbox ได้เลยนะครับอยากได้รถแบบนี้สีนี้นะครับเก็บงานสวยๆนะครับ ทุกแบบนะครับเราจัดให้ทั้งหมดนะครับ ราคามิตรภาพนะครับราคามิตรภาพนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายจริงๆนะครับสำหรับ ทางรถบรรทุกดีๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับเดินทางนะครับ ปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางนะครับ ก็ขับรถอย่าประมาทนะครับง่วงเหงาหานอนแวะจอดกันก่อนนะครับแวะจอดก่อนนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ